PRP สารแห่งความอ่อนเยาว์จากตัวเราเองค่ะ สวัสดีค่ะ หมอออน ดร.ออน L คลินิก วันนี้หมอก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าการใช้เลือดจากตัวเราเองมาทำให้ตัวเราสวยขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะ มันไม่มีอะไรที่จะเหมาะกับตัวเรานอกจากสิ่งที่ได้จากตัวเราเองแล้วถูกไหมคะ แต่สิ่งที่เราใช้อะค่ะ ไม่ใช่การใช้เลือดที่เป็นสีแดงๆนะคะ ต้องเอามาสกัดก่อน ขอย้ำนะคะว่าต้องเอามาสกัดก่อน เพราะการฉีดเลือดแดงๆเนี่ยไม่ได้นะคะ มันจะทำให้ร่างกายอักเสบค่ะ แต่การใช้เลือดเรามาแล้วสกัดเอาเม็ดเลือดแดง และเม็ดเลือดขาวออกให้ได้มากที่สุด สิ่งที่คงเหลืออยู่จะกลายเป็นเกล็ดเลือดแล้วก็ตัวพลาสมา พลาสมาคือน้ำเลือดเหลืองๆนะคะ ที่อุดมไปด้วย growth factor ค่ะ growth factor ที่อยู่ในธรรมชาติคือจากเลือดเราเองมีปริมาณเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นการใช้ตัวพลาสมาคือน้ำเลือดเนี่ยค่ะ กลับมาฉีดที่ใบหน้าของเราเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการฟื้นฟูผิวโดยการที่เรียกว่า rejuvenation rejuvenation คือการฟื้นฟูผิวแบบองค์รวมทั้งหมด คือไม่ว่าคุณจะมีริ้วรอย ต้องการเติมเต็มร่อง อยากจะทำให้ผิวกระจ่างสดใสผิว glow glow ทำให้ผิวดูฉ่ำน้ำชุ่มชื่นขึ้น รวมถึงให้เม็ดสีลดลง ให้สีผิวสม่ำเสมอขึ้น PRP สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ถามว่า PRP นี่เหมาะกับใครบ้าง จะบอกว่าแทบจะทุกคนสามารถฉีด PRP ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่อยากจะฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์ค่ะ ตัว PRP สามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะ แต่ก็อาจจะมีบางคนค่ะ อย่างเช่น ในคนที่เป็นเบาหวานที่ควบคุมน้ำตาลไม่ได้ คือปริมาณน้ำตาลสูงมาก หรือมีโรคเกี่ยวกับเลือดนะคะ อย่างเช่น พวกโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองอะค่ะ พวก autoimmune ต่างๆ หรือแม้แต่พวกมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ PRP ไม่ได้แค่นั้นค่ะ ทำไม PRP ในท้องตลาดมีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักหลายหมื่นขึ้นไปนะคะ เกิดจากว่าการใช้ PRP ที่จะเห็นผลที่สุดนะคะ มันจะต้องสกัดเอาเม็ดเลือดแดงออกไปแทบจะไม่มีเม็ดเลือดแดงเลย แล้วคงเม็ดเลือดที่เป็นเม็ดเลือดขาวเอาไว้ไม่เกิน 5% ค่ะ สิ่งที่ได้มานะคะจำเป็นจะต้องได้แค่ growth factor เพียวๆ คือเป็นพลาสมาน้ำเหลืองแค่นั้นนะคะ แล้วปริมาณเกล็ดเลือดที่ได้นะคะ จะต้องมีปริมาณเป็นล้านเซลล์ขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นตัวเครื่องที่หมอใช้อะค่ะ ก็คือตัว Regen Lab ที่ได้อย.ตัวเดียวในไทยเลยนะคะ เพราะว่าการสกัดของเขาค่ะหนึ่งเลยคือเป็นระบบปิดทำให้แน่ใจเลยว่าระหว่างที่ทำไม่มีการติดเชื้อใด ๆ แน่นอนค่ะ แล้ว 2 ค่ะ ปริมาณเกล็ดเลือดที่ได้ค่ะ ได้ถึง 250 ล้านเซลล์เลยนะคะ แน่นอนค่ะ หลังจากทำเพียงครั้งเดียวค่ะ สามารถกระตุ้ การสร้างคอลลาเจนแล้วทำให้เราผิว glow มีความชุ่มชื่นสดใสได้นะคะ แต่ถามว่าแล้ว PRP ตัวเครื่องอื่นเหรอคะ มันจะไม่ดีเลยเหรอ อันนี้หมอก็ขอบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องพิจารณาตั้งแต่ tube ตัวที่เจาะนะคะ แล้ว 2 คือเครื่องที่ปั่นค่ะ เพราะว่าตัว PRP อะค่ะ ในบางที่อาจจะเป็นการใช้ PRP แค่ tube ที่เราไว้เวลาที่เราไปโรงพยาบาลแล้วเจาะเลือดออกมา แล้วก็คือเอา tube นั้นไปปั่นนะคะ แน่นอนค่ะผลที่ได้เนี่ยได้ออกมาเป็นน้ำเลือดสีเหลืองๆเหมือนกันค่ะ แต่สิ่งที่จะปะปนมาคืออาจจะมีเม็ดเลือดแดง อาจจะมีเม็ดเลือดขาวนะคะทำให้หลังฉีดมีหน้าบวมค่ะ แล้วที่สำคัญคือเวลาที่มันสกัดออกมานะคะ มันอาจจะได้ปริมาณเกล็ดเลือดไม่เพียงพอนะคะ อาจจะได้แค่แสนตัวเท่านั้น เมื่อแสนตัวเทียบกับ 250 ล้านแน่นอนค่ะ ผลที่ได้มันก็จะต่างกันใช่ไหมคะ และที่สำคัญค่ะ เวลาตัวของ Regen Lab นะคะ ที่ของคลินิกหมอใช้ค่ะ หมอจะใช้ตัว tube น้ำเงินบวก tube ทองนะคะ ซึ่งตัว tube ทองเนี่ยคือตัว Cellular Matrix ค่ะ มีข้อดีก็คือว่าเขาจะใช้ HA HA คือ Hyaluronic Acid ทุกคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันจะเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื่นกับใบหน้าค่ะ ความสามารถของเขาก็คือจะช่วยทำให้ตัว PRP ของเราอะค่ะ เกิดการสร้างเป็น Matrix ขึ้นมานะคะ ดังนั้นเวลาพอเราฉีดเข้าไปที่ใบหน้านะคะ มันจะทำให้ตัว PRP ของเราออกฤทธิ์นานทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนได้เห็นผลมากกว่านะคะ และผลที่ได้ค่ะ ผิวก็จะ glow สดใสฟื้นฟูผิว ไม่ว่าคนที่จะมีปัญหาผิวเป็นกระผิวแพ้ง่าย ผิวแดงๆ ผิวที่อักเสบเรื้อรังนะคะ ตัว PRP สามารถที่จะตอบโจทย์และทำให้ผิวคุณดูสุขภาพดีแล้วก็อ่อนเยาว์ลงค่ะ สามารถติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้นะคะ กับหมอออน ดร.ออน L Clinic ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ